แล้วถ้าเกิดพูดถึงว่าเราเองรู้ว่าตัวเองจะหลับ นอนตอนที่เราจะหลับ เอาเลย ผ่อน ผ่อนตาม อย่าสู้ เมื่อก่อนเราสู้มาตลอด
ตามมันหลับ
ตามแล้วก็ยิ้ม ก็ยิ้มไว้ ปล่อยมัน ดูไปเรื่อย อู้พอตัวยุบวูบลงไปนี่หลับแล้วน่ะ แต่ยังรู้สึกตัว แต่นี่ไอตอนที่เรารู้สึกตัวอย่างนี้เราคิดว่า เรายังไม่หลับไงเพราะเรายังรู้สึกตัวยังได้ยินอยู่ครบนะแต่ที่ไหนได้วูบ
กายนี้หลับไปแล้ว
ที่นอนเนี่ยมันจะรู้สึกทันทีว่า วูบลงไป รู้ไว้นะนั่นกายหลับไปแล้ว นั่นที่อยู่นั่นคือ
จิต
ถูกต้องนี่คือฌาน
ส่วนมากจะตามไม่ทันเนี่ยอาจารย์จะไปกับมันทุกรอบเลย
ก็ลองเดินลงไอ้ที่สอนไปสิ ลองเดินลง
ผมก็กำหนดนอนทุกครั้งเลยอาจารย์
ไอ้นั้นมันพอนั่นเสร็จ
แต่พอจะหลับจะหลับนี่มันขาดตลอด
ใช่ ให้มันนั่นอยู่
มันหลับมันหลับแต่รู้สึกเหมือนมันไม่หลับ
มันตื่นนอกไอ้ข้างในมันตื่น
มันหลับอ่ะเหมือนร่างกายนี่อิ่มนะ แต่รู้สึกเหมือนไม่ค่อยได้หลับอ่ะ
ก็วันนี้ก็ลองไปทำดูนะ เชื่อนี้มันยังนั่นอยู่ก็ลองไปทำดูก็ จะเห็นนะแต่ไม่คัดค้านนะไม่ต้องไปฝืนว่าจะหลับ
ก็ปล่อยปกติอะแต่
ผ่อนไม่ค่ะเราต้องผ่อนตามไปด้วย เพราะมันจะมีช่วงเกร็งเกร็งแข่งกับมันอยู่ ผ่อนตามมันที่จะหลับ
แดงแดงขาว
จนคลายสบายสบาย ปล่อยมัน มันอ๋อ มันช่วงแค่ นี่เองเหรอ นะ